อย่างเงี้ย เงี้ยเงี้ยโอเคนะครับอยู่กับที่อย่างเงี้ยผิด วนเนี้ยผิด ผิด เพราะอะไรวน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 อยู่กับที่ ครู ครูอย่างนี้ครับ ครูอาร์คไปเนี่ย อาร์คไปข้อสามรักษาระยะมันให้ได้ ลวดเชื่อมมันก็หดไปใช่ไหมเราก็ต้องเติมให้ได้ แล้วก็ต้อง ครับวันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้ากันซึ่งนะเป็นงานแรกๆนะครับของพวกเรานะเดี๋ยวครูจะมาทำการสาธิตให้เราดู นะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้าง นะครับเราได้ลอง เราได้สัมผัส เราได้รู้จักอุปกรณ์เครื่องมือแล้วแล้วก็ได้ได้อาร์คได้อะไรเกี่ยวกับงานเชื่อมบ้างไปแล้วนะครับดังนั้นวันนี้ครูจะมาเชื่อมชิ้นงานให้เราดูการควบคุม การหลอมละลาย ให้เป็นจุดหรือที่เรียกว่าเชื่อมจุดให้ดู นะครับเดี๋ยวลงในนี้เลย ให้เราสังเกต ตามอง การเรียนที่ดีการเรียนให้เข้าใจง่ายก็คือดูก่อนโอเคนะครับ ดูให้เข้าใจเกิดทักษะแล้วก็เอาสิ่งที่เราดูเนี่ยเอาไปใช้ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ลองมาเทียบกันแบบถูกต้องไม่ถูกต้องเป็นแบบไหนยังไงโอเคนะครับเดี๋ยวครูจะเชื่อมแบบโอเคถูกต้องแล้วก็เดี๋ยวแบบแบบผิดวิธีให้ดูนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะไปไวๆเลยก็ใส่ถุงมือ นะครับตรงนี้เรียบร้อย แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาลวดเชื่อมมาเส้นสองเส้นพอ นะครับเส้นสองเส้นพอไม่ต้องเยอะนะครับ แค่นี้พอหมดแล้วมาเอาใหม่ได้นะครูมีลวดเชื่อมเยอะนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาทำการฝึกตรงนี้ นะครับก็เปิดเครื่อง หาเครื่องขึ้นหมายเลขขึ้นดังนั้นกระแสไฟทุกตู้ครู ปรับให้แล้ว นะครับไม่ต้องไปยุ่งเพราะว่าครู ถ้าเราปรับเองนะครูกลัวว่ามันจะเสียเวลา เอา เอาเวลามาลุยตรงนี้ดีกว่า การปรับเครื่องการปรับกระแสไฟการไอ้นี่มันเรียนรู้หลายองค์ประกอบมีลวดเชื่อมมีชิ้นงานมีสายไฟเดี๋ยวว่ากันในทฤษฎีดีกว่าเอาแบบเน้นๆเต็มๆเลยมาดูการควบคุมตรงนี้ดีกว่าโอเคไหมครับ
ครับ
จบนะ ดังนั้นจบแล้วครูมาสาธิตตรงนี้ดูนะครับก็เอา หัวจับ แล้วก็ลวดเชื่อม ให้ทำแบบนี้ก่อน ให้พร้อมก่อน นะครับแบบนี้นะ การที่เราจะเป็นไวเชื่อมไวนะครับหนึ่งนะครับระยะจากชิ้นงานบอกก่อนนะชิ้นงานกับตัวเราอะ ไม่ต้องห่างเกินไป เราเป็นการฝึกแบบใหม่ๆแบบเริ่มต้นประมาณฟุตหนึ่งพอ แบบนี้พอ นะครับถ้าอย่างเงี้ยเป็นยากอย่างเงี้ยดูไกลๆก็เป็นยาก เข้าใจไหม ประมาณนี้พอฟุตหนึ่ง นะครับแล้วก็หน้ากากท้ายดีนะครับหน้ากากประมาณหนึ่งหนึ่งฝ่ามือ เนี่ยหนึ่งฝ่ามือหนึ่งหนึ่งฝ่ามือเรา ถ้าอย่างนี้หายนะหรือควันเนี่ยมันจะเข้าตาเรา โอเคไหมครับดังนั้น ก้มไปแบบนี้หน้ากากปิดแบบนี้ ท่าทางแบบนี้ก่อน เวลาเชื่อม เราจับลวดเชื่อมไหมครับอย่างนี้คล้ายๆเราจับเขียนดินสอปากกาอย่างนี้แต่คือเราคีมจับอย่างนี้ตัวทีครับ คีมคีบจับแบบนี้เอียงเอียงมือมือเก๊กๆหน่อย โอเคนะเข้าใจนะดังนั้น ถูกต้องถูกวิธีเลยนะครับ ระยะได้ดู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 นะครับอย่างนี้นะ ชิ้นงานแบบนี้นะฝึกนะ จับอย่างนี้นะครับ เอียงดูดูดูนะครับหน้ากากปิดแอกไป จุดนะ หน้ากากปิดเคาะแอกไป แอกไป อย่างนี้นะครับอยู่กับที่เคลื่อนมา เคลื่อนมา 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 เคลื่อนมาเรื่อยเข้าหาจุดเริ่มต้นปุ๊บเข้าหากลาง หนึ่งสองสามแล้วก็ตวัดขึ้น แบบนี้ครับ ค่อยๆเลื่อน นะค่อยๆเลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปนะ ให้มันสม่ำเสมอตามองค์ประกอบของครู นะครับแล้วก็ไง เอาครีมจับชิ้นงาน แล้วก็เคาะ ยกยกนะครับเคาะไปหน้าไม่เคาะอย่างนี้นะครับยกแล้วก็เคาะไปอย่างนี้ แบบนี้ดีดีมากการหลอมละลายอย่างนี้สวย ถูกต้องนะครับอ่ะดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่นะ วางเคาะ ให้ได้นะครับดู ท่าทางนะครับ ระยะแบบนี้นะ หน้ากากปิดเคาะไป เคาะไป อัด อยู่กันที่ครับเคลื่อนข้างหน่อย ข้อสาม สม่ำเสมอเคลื่อนที่ เท่าเท่ากัน ข้อสี่ จากกินงานกับรถเชื่อมแล้วก็ข้อห้ามุมเข้าหากลางหนึ่งสองสามแล้วก็ยกขึ้น แบบนี้ครับ แล้วก็ร้อนแดงจนเป็นสีดำ ให้สีดำนะครับมาเคาะอย่างนี้ไม่ได้นะ ให้เป็นสีดำก่อน แล้วก็จับแล้วก็ยกหรือใครจะไปจุ่มจุ่มน้ำก็ได้ไหนก็เคาะอย่างเงี้ย มันหลอมอย่างเงี้ย โอเคสวย โอเคไหมครับมาดูแบบ ผิดวิธี แล้วก็ที่เราทำงานเป็นแบบไหนดูเดี๋ยวครูเชื่อม ตรงนี้แล้วกันเนี่ย ให้ดูแบบผิดวิธี แบบนี้ครับ ก็ถูกต้องละแต่การสายผิดวิธี นะครับดู อาร์คไปเข้าไป เนี่ยครับผิดวิธีนะครับอาร์คไปเอาไปเรื่อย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  แล้วก็ยก ผิดวิธีตรงไหน ก็มันร้อนแดงดำเหมือนกันเนี่ยอาจารย์ก็บอกร้อนแดงดำสีส้ม แล้วก็สีดำแล้วก็เคาะเคาะ ให้ดำก่อนแล้วเคาะ แบบนี้ ผิดครับคะแนนครูไม่อยากจะให้เลยเนี่ยเพราะว่าอะไรมันไม่หลอมเข้าหาเนื้อที่งาน โอเคนะครับก็คือให้มันหลอมหน่อยอย่างเงี้ยผิดอย่างงี้ไม่เอาครึ่งครูอยากไม่ให้เลย โอเคนะครับก็คือครูสายครูครูอยู่เฉยๆไง อาร์คอยู่เฉยๆไงอันนี้ผิดนะ หรืออีกอันหนึ่งคืออาร์คไปแล้วสายแบบไวมากมาดู วิธีที่สอง ก้มไป ระยะได้ก้มไปหน้ากากปิดขอครับขอ แบบเนี้ยอย่างเงี้ย เงี้ยเงี้ยโอเคนะครับอยู่กับที่อย่างเงี้ยผิด วนเนี้ยผิด ผิด เพราะอะไรวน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 อยู่กับที่ ครู ครูอย่างนี้ครับ ครูอาร์คไปเนี่ย อาร์คไปข้อสามรักษาระยะมันให้ได้ ลวดเชื่อมมันก็หดไปใช่ไหมเราก็ต้องเติมให้ได้ แล้วก็ต้องเคลื่อนเคลื่อนไปในทิศทางที่เราต้องการคือเป็นจุด เคลื่อนไปให้มันสม่ำเสมอข้อสี่ แล้วข้อห้าคือ มุมมุมก็คือเอียงตรงนี้ เข้าใจไหมครูก็ วนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บ เข้าหากลางอย่าหยุดนะเข้าหากลางแล้วก็หยุดอยู่ตรงกลางหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ยกขึ้น คล้ายๆไอไอศครีมไอติมอ่ะ เห็นไหมครับอันนี้ผิดนะดูมันมันไม่ติดเลยดู เนี่ยเคาะออกมาเนี่ย โอเคนะดังนั้นเดี๋ยวดู อันนี้ผิดนะมาดูถูกต้องตรงนี้ จับไม่ดีอ่าดูดูครับ ปัดให้ดี อ่าตรงนี้นะ เตรียมท่าทาง คีบไป ก้มหน่อยหน้ากากปิดครับทายได้อาไปเข้าไป อาไป เลื่อนมา เลื่อนมา เดินมาเรื่อย เดินมาเรื่อย เดินมาเรื่อยมันสม่ำเสมอกันเลื่อนมาเรื่อย หาองค์ประกอบความเร็วมุม อยู่ตรงกลางหนึ่งสองสามแล้วก็ตวัดขึ้น เห็นไหม เห็นไหม ครูจะค่อยๆเลื่อนไปแบบสม่ำเสมอกันเลย เลื่อนมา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 มาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บก็วนเข้าหากลาง แล้วก็หยุดอยู่ตรงกลางหนึ่งสองสามแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ให้ร้อนแดง ส้มแล้วก็มาสีดำ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบเนี้ย เห็นไหม หลอมละลายอย่างเงี้ยซึมเนี้ยอันนี้คือโอเค ผ่าน โอเคไหมครับ
ครับ
ก็ บางคนได้ไว โห happy มากเลย บางคน ไม่ถึงชั่วโมง ห้านาทีสิบนาที นะบางคน เป็นวันยังไม่ได้เลยสองวันสามวันอาทิตย์ยังไม่ได้เลย เพราะอะไร เรา ยังไม่เอาองค์ประกอบหรือที่ครูสอนเนี่ยเอาไปใช้ วิธีการเป็นไวนะครับก็คือดูเทียบดูเทียบ เราทำดูเทียบเฮ้ยอย่างนี้นะแล้วก็มาหาข้อว่าตรงไหนมันติดยังไง โคตร happy เลย โอเคไหมครับลองฝึกลองทำดู ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับอยากให้เราฝึกได้แล้วก็ทำเป็นโอเคนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณครับ